สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel กันอีกแล้วนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากเลยทุกคนสำหรับการลงคลิปนะก็ เราก็ไม่ค่อยมีเวลาได้แบบว่ามาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเลยนะ เพราะว่าเราต้องอ่านหนังสือสอบปลายภาคนั่นเองทุกคน เพราะว่าเราสอบตอนช่วงต้นเดือนเมษาอะไรอย่างนี้เราก็เลยต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือนะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ทุกคนเราก็เลยสามารถถ่ายคลิปให้ทุกคนดูได้ วันนี้เราจะมาให้ความรู้ทุกคนกันนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ลงคลิปที่แบบมีสาระแบบนี้มานานแล้ว ก็วันนี้เราจะมาให้ความรู้ทุกคนเรื่อง present simple tense นั่นเองทุกคนก็คือเป็นเรื่องที่ออกสอบปลายภาคด้วย เราก็เลยมากระจายแผ่ความรู้ให้ทุกคนด้วยนะทุกคนนี่ เป็นวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง present simple tense นั่นเองทุกคน โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างประโยคกันก่อนเลยทุกคนสำหรับประโยคบอกเล่านะครับ โครงสร้างประโยคก็จะประกอบไปด้วย ประธานบวก verb ช่องที่หนึ่งนะทุกคน แล้วก็ประโยคปฏิเสธก็จะเป็นประธานบวก do does บวก not บวก verb หนึ่งนะทุกคน ประโยคคำถามก็จะเป็น do does บวกประธานบวก verb ช่องที่หนึ่งนะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าประธานเป็นเอกพจน์ได้แก่แบบ he she it เนี่ยกริยาจะต้องเติม s และ es นะทุกคน แต่ถ้าในประโยคมีกริยาช่วยอยู่แล้วกริยาแท้ไม่ต้องเติม s และ es นะครับ แล้วก็ตัวอย่างประโยคบอกเล่าเช่น he eats fish เขากินปลา ตัวอย่างประโยคปฏิเสธนะทุกคนก็ he does not eat fish เขาไม่กินปลา ตัวอย่างประโยคคำถาม does he eat fish เขากินปลาไหม นี่ทุกคน ถ้าเกิดว่าออกเสียงผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเราก็แบบไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรขนาดนั้น โอเค ประมาณนี้ทุกคนสำหรับโครงสร้างประโยค โอเค อันนี้จะเป็นตัวอย่างของประโยคที่หนึ่งนะทุกคนก็จะเป็นประโยคที่ใช้พูดถึงความเท็จหรือข้อเท็จจริงทั่วๆไป และเป็นความจริงตามธรรมชาตินะทุกคน เช่น I am seventeen years old ฉันอายุ สิบเจ็ด ปี I come from Thailand ฉันมาจากประเทศไทยนั่นเองทุกคน Daniel is Emma's boyfriend Daniel เป็นแฟนของเอมม่า ต่อไปจะเป็นการพูดถึงความจริงตามธรรมชาตินะทุกคน ตัวอย่างเช่น The sun rises in the east พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก Trees give oxygen ต้นไม้ให้ออกซิเจนนะทุกคน ต่อไปตัวอย่างที่สองก็จะเป็นใช้พูดถึงเรื่องที่ทำเป็นประจำหรือทำเป็นกิจวัตรประจำ รวมถึงนิสัยด้วย เช่น He always goes to school by bus เขาไปโรงเรียนโดยรถเมล์เสมอ โอเค ต่อไปจะเป็นตัวอย่างที่สามก็จะเป็นประโยคที่ใช้พูดถึงความชอบหรือความคิดเห็นนะทุกคน ตัวอย่างเช่น I like playing badminton ฉันชอบเล่นแบดมินตัน I like Japanese food ฉันชอบอาหารญี่ปุ่น Do you like him คุณชอบเขาไหม อะไรประมาณนี้ทุกคน ต่อไปตัวอย่างที่ สี่ เป็นตัวอย่างสุดท้ายนะทุกคนก็จะเป็นประโยคที่ใช้พูดถึงตารางเวลานั่นเองนะครับ ก็ตัวอย่างเช่น The coffee shop opens at nine a m and closes five p m ร้านกาแฟเปิดตอน เก้าโมงเช้าและปิดตอน ห้าโมงเย็น ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนสำหรับเรื่อง present simple tense ที่เรามาติวให้ทุกคนในวันนี้นะก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะสำหรับการให้ความรู้แก่ทุกคนนะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย